อืม
อยากเขียนจดหมายพ่อไปหาพ่อไปขอค่าเทอมหน่อย หากกูให้มาก็เขียนไป เปลี่ยนไปพ่อก็ให้ตังมา ทีละห้าร้อยทีละพันแล้วแต่เขา
งั้นแสดงว่าเขียนไปหลายรอบแล้วครับ
ก็มันสองสามครั้ง
สองสามครั้ง
ครั้งล่าสุดเขียนไปขอรูป ว่าพ่อผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยผมอยากขอ รูปพ่อไว้ดูต่างหน้าได้ไหม
อืม
ก็ไม่ไม่ก็ตอบจดหมายมาแต่ว่าไม่มีไม่มีรูปมาให้เลย ก็อยากรู้กันว่าเหตุผลคืออะไรไม่ถึงให้ไม่ได้
อืม
รู้ว่าพ่อเขามีครอบครัวใหม่ทั้งนู้นเลยกลัวครั้งเขาจะรู้แล้วจะว่าเอา
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าหนูตามไปเจอพ่อแล้ว พ่อก็อยากมาเจอพี่ติ๊กเหมือนกัน แต่ติดปัญหาทางโน้น หรือว่ามีปัญหาอะไรสักอย่าง เป็นพ่อยากจนข้นแค้น คือไม่มีอันจะกินเลยแบบเนี้ย พี่ติ๊กยังจะรับพ่อได้ไหม
ก็ขอให้เป็นพ่อเหอะ ยังไงก็ได้ พ่อครับผมติ๊ก ขอจำลูกวันนี้ได้เปล่า วันนี้ผมอยากเจอพ่อสักครั้งในชีวิต ผมอยากรักพ่อและขอเจอพ่อนะครับ ผมไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย ขอกอดและกราบพ่อสักครั้ง
ขอให้ความหวังครั้งนี้มันเกิดปาฏิหาริย์นะพี่
ครับ
โอเค ช่วยกันอวยพรให้อีเต้ยอีจัน เดี๋ยวจดหมายฉบับนี้จะส่งถึงมือคุณพ่อไหม ลุ้นกันอีกทีนะ
ครับ
แต่เต้ยจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
ครับ ก็ขึ้นบอกว่าพ่อผมเรียนกศนนะ เออผมขอตังค่าเทอมหน่อยได้ไหมพ่อ
อืม
เออผม ผมไม่อยากรบกวนทางนี้
อืม
ผมอยากขอตังค์พ่อไว้ไปเรียนหนังสือ
อืม
พ่อให้ได้ไหม แล้วก็ตอบกลับมา
เขาตอบกลับมาว่ายังไงบ้างครับ
เออก็ หวานว่า แล้วทางทางนี้เป็นไงกันบ้าง อืม อยากคนนู้นคนนี้เป็นไงบ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วก็ให้มีตังค์แนบมาด้วย
อืม เราได้ถามไปไหมในจดหมายฉบับนั้นว่าทำไมพ่อถึงไม่กลับมาเยี่ยมผมบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าถาม
ไม่กล้าถาม
ครับ
แล้วจริงๆอยากถามไหม
ก็อยากแต่ไม่กล้า
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า